สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองใสพารวยเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบเก้าสิงหาคมหกสี่เนาะครับเนาะเอามื้อนี้ก็ได้เดินทางมาที่วัดป่าโนนจำปานะครับเนาะกลับมาเห็นสิ่งแปลกๆครับ นี่แหละครับ สิ่งแปลกๆนะครับท้าวเวสสุวรรณข้างกอไผ่นะครับ เจอท้าวเวสสุวรรณที่ข้างกอไผ่วัดป่าโนนจำปานะครับเอาบัดนี้แอดเองก็จะได้เข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่คำตากันนะครับเอา เอฟ ซี ครับเรียนเชิญนะครับเด้อเข้ามากราบนมัสการหลวงปู่คำตานำกันครับ ที่วัดป่าโนนจำปากันนะครับ ซึ่งกะรออยู่หลายช่องแล้วนะครับเนาะ
นมัสการค่ะปู
นมัสการจ้า
ครับ
ค่ะ
อ่าสาธุสาธุอ่ะเจริญพรหลวงพระนามเนาะความสุขความเจริญมีแต่เงินแต่ทองเนาะเดี๋ยวถามยังหลวงปู่เนาะแบบนี้เนาะ
นมัสการครับ
มาถามตัวเลขแล้วค่ะปู
เอาตรงพอเนาะ
ตรงคนแล้วนะคะปูบ่ต้องคอมค้อม
โอ้ย เอาปู่ให้ตรงกันเนาะ
ครับ
ยืนคือสองเจ็ดนั่นแหละเขาหน่อย
อ๋อสองเจ็ด
สองเจ็ดเอานี่เห็นบ่เร็วบ่บัดนี้
ปูนิมิตฝันบ่ค่ะหรือจังใดคะ
ไปเลยบัดปากกาสมุดท่านบ่ครับ
สองเจ็ดนี่เป็น
ปูฝันบ่ค่ะหรือหรือจังใดหรือปู
จบแล้ว สองเจ็ด
ไปได้มาแต่ไสตัวเลขตัวนี้
อันมันเขามาบอกปู่ไหม
ค่ะ
เป็นนิมิตนั่นแหละมันเขามาบอก
โอ้ เขามาในนิมิต
อืม
มันนิมิตมาบอกเลย
ตอนปูนั่งสมาธินี่บ่ค่ะ
ตอนปู่เริ่มรับรับส่วนนี้บ่ดังสมาธิคือรับไปนะช่วงปู่รับไปเขามานิมิตเขามาบอก
ค่ะ
อันละสองเจ็ดไม่ได้เอาหลายคำเลยเนาะสุดบ้างนะก็
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดี
ฝาก จังมือเสาไว้เนาะฝากกันนะเนาะเลขกัน
การไลฟ์สดของพ่อ
ยอดประปาน้ำเด้อปลายมัน
เออค่ะ
สี่สิบสามมัน
ป่านะครับ
ฝากไว้ซ้ำนี่ล่ะ
ยอดยอดมันสี่สิบสามนะคะเนาะยอดเต็มมันเท่าไหร่นะคะปู
ครับสวัสดีครับ มาหาแนวทางอ่าครับ
สอง หมื่นเจ็ดพันสี่สิบสาม
ตาของเพิ่นเนาะครับ
ค่ะ
บาท
เมื่อนี้เพิ่น
ยอดพระป่าเนาะค่ะเนาะ
สีว่าสีมีธรรมะให้ฟังอ่าจากวางหลักคอยสีฟังอ่าการบรรยายธรรมของ
เนาะเอาจบไปเนาะพ่อแล้วเนาะ
ครับเนาะ
แล้วเดี๋ยว
อาจจะเข้ามา
เอ้า
ฟังแล้วก็สีมีแนวทางตัวไหนนะครับเนาะ
ปูปูนิมิตเป็นโตเลยบอกคะ
เพิ่นเขามาบอกเนาะ
สวัสดีครับสวัสดี
บอกเป็นโตเลยบอกคะ
บอกเป็นตรงสิล่ะ
โอ้
ไป
สองเจ็ดนะคะ
เข้าไปชมกันอ่าคุยกันจากของครูเพิ่นนะครับว่าสี
อันงวดงวดบางนึง ขาน้อยบ่ได้มาทายไหมค่ะ
เว้าให้ตัวใด
ปูคะเลขปูเลขตัวใดนะคะงวดบางนึงหัน
ว่ามื้อนั้นมีเลขกันเอ่อสามเจ็ดเก้ากับสองศูนย์กับห้าศูนย์บ่งวดเมื่อกี้นี่
อืม
บัง
ค่ะ
งวดเมื่อกี้เด้อนั่นล่ะ
จ้าสำหรับงวดเมื่อกี้งวดนี้ก็ได้ตัวเดียวนี่ละสองเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่น คุณได้ได้ตัวเดียวอยู่ อืม
อืม
ใกล้ๆมือก็เนาะ
โอ้
ใกล้ๆ
ให้
เต็ม
มือ
ว่าให้ให้หลวงปู่ยืนตัวนี้ก่อน
เต็มเลย เต็มเต็มเลย
ค่ะ
เต็มๆเลยตัวเดียวก่อน
อืม
จ้า
เต็มเต็มเลยโอ้ย
ไปเอา
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ค่ะ
ตัวเดียวอยู่นี่
โพดๆโลด
เปิดโปรดด้วยนะ
เดี๋ยวเพิ่นสิมาล่ำถวายจักสองมื้อล่ะ
โอ้ยเนาะ
อืม
เอฟเอ่อเพิ่นถือนำ
อีกสองมือป่ะคะปู
ประมาณสองมื้อเพิ่นถืออยู่อั่นล้านหนึ่งอะล้านกว่าล้านห้านี่ล่ะ
โอ
เพิ่นสิ้มาถวายผ้าป่าอีกนั่นล่ะมันถือเพิ่นคุยกับหลวงปู่แล้วเตรียมปุ๋ยท่านนำ
ค่ะ
เออปุ๋ยท่านอยู่วัดเฮาจะสร้างศาลาเนาะสร้างศาลานำกันลูกนั่นล่ะ
ค่ะ
พอหลวงปู่ได้มาหลวงปู่เอามาสร้างบ่ได้เป็นหยังเอามาสร้างคือก็บ่ให้ถามหลายเนาะ
ใช่ไหม
ค่ะ
สองเจ็ดคือสองเจ็ดแล้วเนาะ
จ้า
ครับ
นั่นล่ะ
อันปูขอฟังธรรมะนำแน่ปู
จะให้สรุปนะ
อยาก อ่าอยากได้ฟังธรรมะนำแน่ก็ได้โชคได้ลาภไป
โอ้ธรรมะบ่
ค่ะเดี๋ยวปู
พร้อมๆกันนะปู
ติเอา
เฮ็ดจังใดสิมีสุขปูมีสุข
เฮาต้องเป็นผู้ให้ตัวลูกเป็นผู้ให้ตัวอย่าเป็นผู้ขอเลยเป็นผู้ให้ก่อนมันค่อยสิตามหลังเด้เฮาเป็นผู้ให้ก่อนเนี่ยมันค่อยสิเปิดใจหาเฮาทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเฮาพอแพงๆอยู่นี่คือคล้ายๆว่าน้ำในโอ่งเฮาบ่ตักออกมันบ่ไหลเข้าเด้ลูก
สำ
ครับ
แจ้งยัง
อืม
ครับ
แจ้งไปบัดนี้
แจ้งแล้วค่ะแจ้ง
ก็
แจ้งแจ้งอยู่ปู่
แจ้งปังเลยค่ะ
นั่นล่ะนั่นล่ะ
แต่ว่าสำคัญอันบ่มีให้นี่แหล้ว
เอ่อปูแนวทางของอันอ้นอยากอยากฮู้ประวัติเรื่องวัดเฮานี่เป็นประวัติมาจากไหนเนาะปูเนาะ
โอ้มันเกี่ยวเริ่มแรกมันก็หลายเนาะมันเกี่ยวมาจากสมัยใช่ใช่วรมันเขาตกมายุคมายุคยุคต่อยุคต่อยุคมายุคยุคขอมพุ่นล่ะปกครองนั่นกี่น่ะ
มันปู
โอ้สาธุกูลืมไปตอนนี้เนาะ
บ่เป็นแต่สวดปูตัว
ถามเลยเขาหน่อย
อันมาแต่ยุคใดก็ปู
ยุคขอม
ยุคขอมเดี๋ยวโอ้
ใช่วรมันพุ่นล่ะอยู่นี่เออ
ครับใช่วัน อ่าเริ่มแรกนี่ผู้ที่มาเพิ่นก่อตั้งวัดเฮานี่เพิ่นเป็นคนกับบ้านบ่คือเป็นคนมาจากทางอื่นปู
เพิ่นเป็นคนกับหมู่บ้านล่ะเพิ่นนึงดับไปแล้วเนาะ
โอ้ครับ ครับ
ไปแล้ว
อืม
คือก็ว่าง่ายๆมาขโมยของเขาเจ้าไป
โอ
เว้าตรงรถก็ร้อยบก
้ อัน ครับครับอันนี้เป็นดงเก่าบ่เป็นคือหยังไดปู
มันเป็นเอ่อเป็นหมู่บ้านเก่า
หมู่บ้านเก่า
เป็นวัดเก่าพร้อมสมัยก่อนนี่คนกับหมู่บ้านที่อยู่ติดกันเนี่ยสมัยก่อน
เป็นวัดเก่า อืมครับ
สิมีลำธารล้อมรอบนะ
ครับอืม
ลำห้วยลำธารเฮาล้อม
โอ้
ล้อมรอบ
ครับ
ก็ก็มีสมัยตา กรมหลวงประจักษ์เนาะเพิ่นเคยมาอยู่นี่คือกัน
ครับ
เพิ่นชี้มามาเบิ่งอ่างเป็นหูของพญานาคอยู่นี่นะสมัยสมัยเก่าเป็นเป็นหูพญานาค
ครับโอ้ โอ้เป็นมีมีฮู้พญานาคติปู่
ใส่พีไถย้อนลงไปก็บ่ถึงเขาเจ้า
ครับครับครับ
ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นอายุวังประมาณจักสองร้อยกว่าปีเว้าเว้าสู่ฟังดูเว้าตามเพิ่นมาเนาะ
ครับครับ
ผู้ก็สืบเว้าตามมาเรื่อยๆในคนในหมู่บ้านนี่ล่ะมันเป็นอ่าง
ครับครับครับ อืม
อ่างหลุมนี่เป็นวังพญานาค
ครับครับ
ตะกี้งูก็หลายเทั้งแถวนี่
โอ้ครับ
ได้ยงอ่างนั่นล่ะ
อืม
แต่ปู่อยู่ใหม่น่ะ
อืม
เพิ่นนึงมาอยู่เพิ่นนึงขยับย้ายออกไปเรื่อยเนาะ
อืมได้ได้ยินว่าอั่นอ่าพระที่มาอยู่นี่อยู่บ่ได้จักองค์บ่ปู่
อยู่ได้ปู่นี่เด้
เป็นจังได โอ้อยู่ได้อยู่
ปู่ก็อยู่อยู่
อยู่ก่อนๆแหมอยู่ก่อนๆแหมปู่
ปู่อยู่อยู่ โอ้อยู่อยู่บ่ได้อยู่บ่ได้
อยู่บ่ได้โอ้
เพราะว่า คือมามีความโลภ
ครับครับครับ
มาแล้วก็บ่สร้างมาก็มีแต่มาขุดไงอยากได้แต่ของดีเพิ่นสิเว้าง่ายๆเนาะ
โอ้ครับ
เป็นคือของเฮาล่ะเงินห้าบาทเฮาหายเฮาเฮาเครียดบ่ให้ปู่ถามแค่นั้นล่ะ
แม่นครับครับครับ
เงินห้าบาทนี่หายเฮาเครียดบ่
ครับ
ซ้ำนี่ล่ะบ่หลายคำเนาะ
อืม
นั่นล่ะ
อันจังไดค่อยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นวัดโนนจำปาครับมันต้นจำปาหลายบ่คือว่ามีต้นไม้ต้นไรไหม
อืมมันมันเป็นตำนานเว้าอยู่นี่ตลอดจ้ะ
โอ้
มันเป็นวังเพิ่นอยู่แล้ว
ครับครับ
มันเป็นคำคำจำปาอยู่แล้วนะ
เออเออเออ
คำจำปาโน่นจำปามันเป็นคำจำปามาสมัยอันตาฟังลาวพุ่นล่ะ
อืมโอ้โอ้ ครับครับครับ
เป็นคำจำปา เนี่ยวังเป็นวังวังคำจำปา หลวงปู่เลยมาตั้งชื่อมันคำมันซ้ำกันเพิ่นก็เลยเอาเอาเป็นโน่นแปลกๆจากหมู่เขาเจ้าจังซี่นะ
โอ้ครับ
ก็เป็นที่พักพิงอยู่ก็เป็นถูกต้องแล้วล่ะ
ครับ
มีนาทีสิบเอ็ดไร่ทั้งหมดเด้อจำไว้สิบเอ็ดไร่
ที่สิบเอ็ดไร่ติครับ
สิบเอ็ดไร่
อ่าสิบเอ็ดไร่ นั่นแหละนี่ที่สิบเอ็ดไร่
เนื้อที่ทั้งหมดนี่สิบเอ็ดไร่เนาะครับเนาะ
แม่นสิบเอ็ดไร่
อ่าคือเดี๋ยวนี้ยังเป็นยังเป็นป่าเป็นดงอยู่หลายไร่ปานใดปู่ที่
อยู
กลาง่
เป็นดงเป็นป่าอยู่กับประมาณอันอยู่อัน ประมาณจัก สามไร่นี่แหละเป็นดงเป็นป่าอยู่นี่
อ่านอกนั้นก็ก็
เป็นเป็นทุ่งนาเป็นทุ่งนา
ขยับขยายก่อสร้างไปจักหน่อยนั่นบ่ปู่
เออขยายออกไป
เดี๋ยวนี้ทั้งวัดเฮาสิมีก่อสร้างอิหยังเนาะปู่เนาะ
โอ้หลวงปู่มีอยู่กำลังอ่าปูกระเบื้องศาลา
อืม
เฮาก็ขาดปูนอยู่เนาะว่ายังไง
ครับครับ
ขาดปูน ขาดปูนขาดทรายล่ะเพราะกระเบื้องคุณได้ครบแล้วกระเบื้องปูพื้นได้ครบแล้ว
ครับ ครับ ครับ
อืมขาดปูนขาดทรายขาดบล็อกให้ได้ก่อทั้งข้างสินะ
ครับ
ง่ายๆ
ทั้งอันนั้นละกำแพงเฮาเด้ปู่เฮาสิมีโครงการเฮ็ดอิหยังบ่กำแพงอิหยัง
ปู่ว่ากำแพงนี่ปู่บ่ได้ท่านบ่ได้คิดไกลปานนั้นเด้ปู่อยากตักน้ำล้อมรอบโลดนะ
โอ้ครับ
เป็นเป็นเป็นสาล้อมรอบเอา
อืมโอ้ไปขุดไปขุดคลองติปู่เฮ็ดจั่งใด
เฮา เฮาเฮา เฮ็ดเป็นคลองห้วยล้อมรอบเอา
โอ้
เฮาสิบ่เฮาสิบ่ปิดใจเจ้าของเปิดใจ
โอ้ครับครับ
ที่ที่ต้องให้มีเปิดใจบ่ไปอาบึมอังเฮาบ่ได้หวงเด้
อืม แม่นครับ
เฮาบ่ได้บวชมาเพื่อเอา มันเป็นของทุกคนของลูกของหลานหมดนะเฮ็ดไว้เพื่อลูกเพื่อหลาน
ครับ ครับ
บ่ต้องไปปิดดอกบ่ไปล้อมบ่ต้องไปย้านมันเสีย
แม่นครับ
เพราะมันเป็นกรรมของแต่ละคนเข้าใจบ่
ครับ
ผู้ใดขโมยไปก็กรรมผู้นั้นสิได้รับใช้ตอนกรรมตอนเฮาสิดับไปเด้
ครับ ครับ
นั่นล่ะง่ายๆเฮาเปิดใจเลย
อืม ครับ
ลูกหลานเขามาได้หมดทุกคนทุกเวลาเป็นที่พักผ่อนจิตใจได้บริธรรม
การการเฮ็ดเอ่อสิขุดคลองอ้อมวัดนี่ปู่มีโครงการมาแต่โดนแล้วบ่ครับ
ก็มีแต่โดนแล้วว่าเฮาขาดทุนทรัพย์
โอ้ครับครับครับขอบคุณทรัพย์เนาะ
ขาดทุนทรัพย์ซื่อๆทรัพย์เฮาบ่พอเนาะ
ครับ
อืม
ก็ช่วงช่วงนี้ก็สิเป็นเป็นน้ำโคโควิดพร้อมเนาะ
แม่นแม่นแม่นจังหวะมันคือกัน
เออ
โรคภัยบ้านเมืองเฮาก็หลายเนาะ
ครับผม
โรคโรคภัยมันหลายโพดเฮาก็ระวังเอา
ครับ
ลูกหลานก็ระวังเด้อรักษา เนี่ยรักษาสุขภาพเจ้าของนำ พยายามสวมแมสไว้เด้อเขามาหากัน
ครับ
ต้องห่างสองเมตรคือเขาเจ้าบอกเด้อ
โอ้เดี๋ยวนี้ให้ห่างสองเมตรแล้วบ่ปู่
แม่นห่างสองเมตรอย่าจ่อกันเด้อ
อ่าถูกตามโครงการของรัฐบาลเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นบอกว่าให้ห่างห่างไว้
แม่นเฮาต้องตามเขาเจ้าตามบ้านตามเมืองเฮาค่อยอยู่ได้
ครับ
มีหยังที่ถามปู่อีกบ่น้อบัดนี้เนาะ
ก็อันแนวทางละปู่บัดนี้ ก็สิอยากให้ปู่ย้ำอีกหน่อยจักหน่อยเนาะ
ปู่บ่ บ่ได้ย้ำแล้วก็
อืม
พื้นที่เอ่อคือว่าสองเจ็ดน่ะเนาะ
ครับ
กับพื้นที่มีสิบเอ็ดไร่แค่นั้นน่ะ
ครับครับ
ที่สิบเอ็ดไร่
อืม
ที่สิบเอ็ดไร่เนื้อเนื้อที่สิบเอ็ดไร่นะครับเนาะ
นั่นแหละ
ก็มีแนวทางปู่ว่าเพิ่นอ่ามีองค์ลงมาบอกเขาในนิมิตฝัน อ่าบอก
ที่ ที่จะซื้อใหม่อีกกี่ไร่ปู่
อ๋อปูนิมิตฝันว่า
สี่ไร่สี่ไร่
สี่ไร่
ที่จะซื้อไม้นี่สี่ไร่เด้อ
อืม
อืมสี่ไร่
เขาจะให้ซื้อสิซื้อไม้นี่สี่ไร่
สองแสนบ่ค่ะ
ประมาณสองแสนนั่นแหละสี่ไร่
ปูมีปัจจัยไปค่ะ
ปู่บ่
ค่ะ
กระทาลูกหลานแล้วลูกหลานเด้อกระทาเอ่อ ลูกหลานทวง เอฟ ซี เฮาเนี่ยซอยกัน
ก็ลูกหลานกะ
โฆษณาซอยกันนะนะ
ครับลูกหลานกะทาโชคสาลาภจาก
กี้ก็ไปจุดธูปได้อยู่เนาะปูเนาะ
อืม
อันนี้แหละครับเนาะ
อย่าโลด
ทาจากโชคลาภจากทั้ง
แต่ว่า หลวงปู่ก็อธิษฐานจุดธูปแล้วล่ะ
อืม
ขอให้ตรงกับเลขผ้าป่าเด้อหลวงปู่ว่าน่ะ
โอ้จุดธูปแล้วบ่ปู่
อธิษฐานแล้ว
อธิษฐานแล้วโอ้
ได้ตัวใดปู
อัน เอ่อ เอฟ ซี เพิ่นว่าได้ได้เพิ่นได้อัน
อะไรสี่สาม
สี่
สี่สี่สาม
สี่สาม
สี่สี่สามบ่
จ้ะ
ตรงกับยอดผ้าป่าพอดีมันตรงกันมันเป็นเรื่องมันบ่แม่นบังเอิญจังไดน่ะพอปู่อธิษฐานขอเพิ่น นั่นล่ะบ่แม่นเรื่องบังเอิญเด้อนั่นแหละ เลขที่มาตรงกันน่ะนะ เนาะเลขที่มาตรงกัน แล้วก็ฝากไว้ลูกหลานเด้อเพื่อได้ที่
ครับ
ถวายเป็น พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเนาะเพื่อลูกหลานสืบรุ่นรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่น
ครับ ครับ
เมื่อเท่าแล้วลูกหลานต่อไปก็จะได้เสริมเติมต่อจากเฮาไปเนาะ
ครับครับ
พุทธศาสนานี่แหละผู้อย่างพวกเฮาสร้างแบบนี้
ครับ ครับอืม
นะอันที่สำคัญนี่แหละ ลูกหลานซอยกันคนละบาทหนึ่งส่งกำลังใจก็ได้ผู้มีก็ได้เนาะกำลังใจโมทนาการสาธุนำก็ได้ จากผู้มาป้าโน่นจำปาเพิ่นเนาะลูกเนาะ เอาแค่นี้เนาะ
ครับ ครับสาธ
เอาสาธุสาธุเจริญชัยจะบ่มีเอาสาธุสาธุ
ุสาธุครับ ใช่ตาหวาน คนที่แก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนที่รวยรวยสินทาน
วิโอเสียอยู่
นี่เด้อครับเด้อ งวดห่วยคือว่าผู้ใดลงวันที่เนาะนี่คือหนึ่งสิงหาเนาะนี่
หามุมเอาหามุมเอา
เออ
หนึ่งกยนะครับหนึ่งกย
เอ๊ะใส่ผิด
มีมีคนลงผิดนะครับ
หนึ่งสิงหาไหม
หนึ่งสิงหาได้นี่ แก้ใหม่นะครับแก้ใหม่หนึ่งกยนะครับหนึ่งกยหกสี่ปู่คำตา
ขอย่อเถอะ หนึ่งกอย่อเด้อครับเด้อเบิ่งดีๆเด้อครับเด้อ
นะครับเจ็ดสองสองเจ็ดนะครับ เลขทูบก็คือสี่สี่สามเนื้อที่วัดก็คือสิบเอ็ดไร่นะครับ ส่วนจะซื้อเพิ่มเติมก็คือสี่ไร่นะครับ นี่แหละครับสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับ วันที่หนึ่งกยนะครับ
เป็นสถานที่ที่
ขอโทษขออภัยที่
อยู่ในเขตรอบวัดโนนจำปา
พากันเขียนผิดนะครับ
ผู้คนสร้างคนสร้าง
นี่นะครับ แต่ว่า
บ่
อีกจัก
บ่บ่
อีกประมาณสองมื้อนะครับเด้อเพิ่นสิได้มารำถวายอยู่ทั้งวัดป่าโนนจำปานี่ครับ
บ่เศร้าบ่ครับ เพราะว่าเขาเกิดมาก็ต้องสร้าง สร้างคุณงามความดี
เอฟ ซี ทุกท่านครับก็ลองพินิจพิจารณาดูนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งกยหกสี่นะครับแนวทางของหลวงปู่คำตาที่วัดป่า โนนจำปานะครับซึ่งงวดก่อนหลวงปู่ให้ สองศูนย์ห้าศูนย์นะครับ ก็ออกห้าศูนย์ตรงๆนะครับ ส่วนงวดนี้เป็นสองเจ็ดนะครับสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับถ้ารักถ้าชอบก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนไว้นะครับ ถ้ารักถ้าชอบหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไงถ้า มีโชคมีลาภหรือ ท่านใดอยากจะมาร่วมสร้าง ที่วัดป่าโนนจำปาก็ได้นะครับ ซึ่งทางวัดก็มีการปูกระเบื้องศาลา หรือว่า สิ่งปลูกสร้างต่างๆหลายอย่างนะครับ เป็นต้นว่า ศาลา แล้วก็ หอไตรนะครับ หรือพระธาตุเจดีย์นะครับซึ่งหลวงปู่คำตาท่านปวารณาไว้อยากจะสร้างพระธาตุเจดีย์นะครับหรือ ซื้อที่ดินเพิ่มเติมสี่ไร่นะครับ ก็ขอเรียนเชิญร่วมบริจาคได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ โดยคลิปนี้ก็ขอยุติการถ่ายทำไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้เดินทางไปเสาะแสวงหาโชคลาภ มาให้ เอฟ ซี ได้พิจารณา จัดหาจัดซื้อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม